ก็เป็นระยะเวลา 4 วันในการเปิดตัวของเกม Aether Gazer กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ตัวเกมได้ทำการเปิด Open Beta ต้องบอกอย่างนี้ว่าทางตัวเกมเนี่ยแจกของต้นเกมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แม้กระทั่งทรัพยากรต่างๆ คริสตัล ตั๋วสุ่มกาชาปอง หลายๆท่านก็คงเอาไปสุ่มกาชาปอง เอาตัวละครที่ต้องการกันหลายตัวแล้วใช่ไหม แต่จริงๆแล้วในตัวเกมยังมีระบบอื่นๆ ให้เพื่อนๆได้ลองทำอีกเยอะมากมาย ซึ่งใน part นี้นะครับผมได้รวบรวม 1 วันควรทำอะไรบ้างสำหรับสายฟรีและสายมีเวลาน้อยนะครับ ก็ได้เข้ามาเก็บอะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าช่วงนี้เกมเปิดใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะ จะโถมเกมใดเกมหนึ่งไปเลยก็ใช้เวลานานเกินไปก็ไม่ดี แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ อย่าลืมที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ก็หลังจากที่ผมได้ทำการ reroll ID ไปหลายวันพอสมควรครับ ก็ไม่ได้ตัวละครที่ต้องการสักที ผมก็เลยตัดสินใจครับ ได้ตัวละครอะไรผมก็จะปั้นตัวนั้นไปยาวๆเลยละกัน ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า 1 วันของเราเนี่ยควรทำอะไรกันบ้าง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่ต้องใช้พลังงานในการลงครับ พลังงานจะมีค่อนข้างจำกัดขึ้นอยู่กับเลเวลของเรา ยิ่งเลเวลของเราสูงขึ้นครับ ปริมาณการชาร์จพลังงานที่เต็มต่อวันเนี่ยก็จะมากขึ้น ซึ่งเลเวลปัจจุบันผมอยู่ที่เลเวล24 ครับ ชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ 146 ไอ้ข้างหน้านี่คือพลังงานที่ดองเลย แล้วก็ในตัวเกมครับก็มีพลังงานที่แจก ซึ่งในส่วนนี้ครับจะช่วยทำให้เลเวลของเพื่อนๆเนี่ยไปได้เร็วมากขึ้นหรือใครจะสามารถใช้เพชรในการซื้อพลังงานได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็จะซื้อมากซื้อน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะซื้อละกันนะครับ อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจหรือว่าใครจะดองเพชรไว้สุ่มตัวละครอย่างเดียวเลยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัจจัยหลักที่เราจะทำให้ตัวละครเรา level up ครับ อันดับแรกเลยครับที่เพื่อนๆต้องควรทำก็คือการไต่เนื้อเรื่องหลักก่อน ไต่เนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆ จนกว่าเพื่อนๆจะไปต่อไม่ได้นะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักครับความสำคัญคือจะปลดฟังก์ชันต่างๆ และเวลาไต่เนื้อเรื่องหลักแต่ละรอบเพื่อนๆต้องทำการเก็บดาวให้เต็ม ถ้าดาวเต็มนะฮะเราสามารถมาแลกของพวกนี้ได้อันนี้เป็นดาวที่เราไว้อัพตัวละครเนาะ อันนี้เอาไว้อัพ skill อันนี้เอาไว้อัพ rune ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยได้ใช้แทบจะทั้งหมดเลยนะทุกคน ก็เพื่อนๆก็พยายามเก็บให้หมดเนาะ แล้วก็พยายามไต่เก็บดาวให้เรียบร้อยไปเรื่อยๆ พอไปจนสุดหรือว่าเพื่อนๆไปต่อไม่ได้ครับ ให้เพื่อนๆกลับออกมาหน้าแรกก่อน ไปที่คำว่า Mission ในส่วนของ Mission ครับ มันจะมีอยู่ 3 แบบนะ ก็คือภารกิจรายวัน รายสัปดาห์ แล้วก็ Story Mission หรือว่าภารกิจในเรื่องอันดับแรกครับมารับในส่วนนี้ก็ได้หรือว่าจะทำการดองแล้วกดรับทีเดียวก็ได้เหมือนกันเพราะอันเนี้ยมันสะสม stack ไปเรื่อยๆนะครับเป็นการเปิดกล่องก็จะได้ของรางวัลค่อนข้างที่จะเยอะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเกมนี้แจกหนักมากๆครับต้นเกมแจกหนักมากๆแต่ในอนาคตผมไม่แน่ใจนะว่าช่วง late game เนี่ยมันจะแจก พอที่เราจะใช้ในการอัปเดตตัวละครหรือเปล่า ส่วน mission ในสัปดาห์ครับจะเปิดก็ต่อเมื่อเลเวลของเพื่อนๆนะครับถึงเลเวล30 แต่สิ่งที่เพื่อนๆควรมารับก่อนอันดับแรกครับก็คือ Story Mission Story Mission นี้ก็หมายถึงภารกิจเนื้อเรื่องนะครับมันจะเปิดให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆตาม chapter ที่เพื่อนๆผ่านเนาะถ้าเพื่อนๆผ่าน chapter 1เสร็จก็กดรับไปครับพอมารับเต็มครับเราสามารถกดเคลมตัวนี้ได้และจะทำการเปิด mission 2หรือว่าใครจะรอ ดองทีเดียวแล้วก็มากดรับก็ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจแบบไหนเนาะ ผมก็กดรับไปเรื่อยๆครับ คือของรางวัลค่อนข้างเยอะครับ อันนี้จะเป็น chapter 4 normal หลังจากที่เพื่อนๆผ่าน chapter 4 normal ก็จะมีบอกได้ว่าเพื่อนต้องได้กี่ดาวพันด่านที่เท่าไหร่นะครับ ได้รับของอันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญครับ จะดองแล้วค่อยรับก็ได้เหมือนกัน step ต่อมาครับ ที่เพื่อนๆควรทำต่อได้คือการ อัพตัวละคร การอัพตัวละครที่นี้ครับ ส่วนใหญ่ในตัวเกมอาจจะสามารถนำลงได้สูงสุด 3 ตัวละคร ตัวละครที่เราใช้เป็น main หลัก 1 ตัวละคร แล้วก็อีก 2 ตัวละครเอาไว้เป็นตัวละคร combo เพื่อนๆสามารถเลือก combo ได้ครับว่าจะเอาตัวละครอะไรเป็น combo หลัก combo รอง ต้องไปดูที่ skill เนาะและการ combo ของตัวละคร ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถอัพเลเวลตัวละครไปได้เลยเนาะ แล้วพอถึงเลเวล 20 ครับ มันจะมีวัตถุดิบในการปลด limit break ของเลเวลตัวละครให้ไปเลเวล 30 ต่อไปได้ ตัวหลักแนะนำว่าจัดหนักจัดเต็มได้เลยแม้กระทั่ง skill ก็ตามครับ เพราะว่าหิน skill ในช่วงแรกมีให้เราเยอะมากๆ ผมเชื่อว่าเพื่อนรีหาตัวละครระดับ S แน่นอน ซึ่งไม่เป็นไรครับ ยัดไปได้เลยเต็มที่นะ ในส่วนของพวกตัวละคร support ครับ ผมแนะนำว่าอัพแค่เลเวลตัวละครก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนเลเวล skill ยังไม่ต้องรีบอัพนะ อาวุธก็เช่นเดียวกันไม่ต้องรีบอัพ โฟกัสกับตัวละคร หลักของเราเท่านั้นนะครับ ก็ปลด limit break ได้ หลังจากที่เพื่อนๆอัพตัวละครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ให้เพื่อนๆกลับไปลงเนื้อเรื่องหลักกันต่อจนกว่ามันจะไปต่อไม่ได้ เมื่อเราไปในเรื่องหลักจนสุดแล้วครับ ระบบฟังก์ชันของตัวเกมก็จะทำการปลดขึ้นมา ระบบฟังก์ชันนี้ครับ มันจะเป็นระบบที่เราใช้ในการฟาร์มเงิน EP ตัวละคร เลเวล skill วัตถุดิบต่างๆในการอัพ rune ปลดเลเวลตัวละคร ปลดเลเวล rune นะครับ ในส่วนนี้ผมแนะนำว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องโถมอันใดอันหนึ่งจนหมดนะครับ เราต้องมาดูว่าพลังงานของเรามีเท่าไหร่ แล้วก็เราต้องการเงินขนาดไหน พยายาม balance ในการฟาร์มในจุดนี้ เพราะเท่าที่ผมดูแล้วนะครับ ถ้าผมลงโถมอันใดอันหนึ่งไปเลย แล้วพอจุดที่ผมต้องทำการเลื่อนขั้นอ่ะ พลังงานผมไม่พอใช่ไหม แต่ EP ผมเยอะ มันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับ ไม่นั้นมันจะ ไม่ balance เกี่ยวกับการอัพตัวละครนะทุกคน ก็พยายามเฉลี่ยแล้วก็ balance ให้เหมาะสมกับตัวละครของเรา ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ step ต่อมาครับในการลงดัน rune หรือว่า dungeon อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะใช้ในการอัปเกรดตัวละครของเราในส่วนนี้นะครับผม นี่ก็เวลาเราใส่เป็นเซตมันจะได้รับความสามารถแล้วก็จะมี skill effect ด้วย ซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะมีเอฟเฟกต์ตายตัวหรือว่า status overview ในส่วนนี้ให้เราดูนะ แต่เท่าที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไว้ฟาร์มหนักๆตอนเลเวล 40 จะคุ้มค่ากว่านะ ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ต้องรีบโถมฟาร์มในส่วนนี้นะครับ ไปโฟกัสกับการอัพเลเวลตัวละครอาวุธ อัพ skill อย่างนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าเพื่อนๆจะถึงเลเวล 40 เพราะทางตัวเกมเนี่ยขึ้นเลเวล 40 ค่อนข้างง่ายนะฮะ ก็ไปโถมในตอนนั้นจะง่ายกว่า step ต่อมาครับ พวกภารกิจพวกนี้ก็สามารถเก็บไปได้เลยครับ เพราะว่าเป็นของรางวัลที่จะได้รับแค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วเป็นของรางวัลที่เราได้ใช้แน่นอนนะครับว่างๆก็เก็บไปได้เลยนะฮะการ combo ต่างๆครับ ตัวเกมสอนอะไรก็พยายามเก็บในส่วนนี้ไปได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เพื่อนๆสามารถได้รับรางวัลไปนะครับ step ต่อไปครับนั่นคือการรับของอีเวนต์ต่างๆ ต้องบอกอย่างนี้ว่าทางตัวเกมช่วงแรกมันจะมีภารกิจ 7 วัน ซึ่งภารกิจนี้ครับถ้าหมดเวลาแล้วของรางวัลก็จะหายไปเลย ใครที่แบบว่าจะดองไว้แล้วก็พี่รอทำไว้ในท้ายผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าวันท้ายๆเราจะสามารถเคลียร์ภารกิจเหล่านี้ได้ครบหรือเปล่า ก็พยายามทำควบคู่ไปแต่ละวันแต่ละวันนะครับ อันนี้ก็จะปลดตามวันที่เราเล่นนะฮะ เราก็สามารถเคลียร์ไป แล้วเราก็จะได้รับตัวละครน้องโพไซดอน rank A นะครับมาใช้ได้นะครับ จากนั้นครับก็จะมีในส่วนของ Level Up อันนี้ก็ไม่น่าจะยากครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้ก็อยู่ที่ Standard Level 40 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอถึง Level 60 ก็จะได้รับตัวละครระดับ S 1 ตัวนะครับ อันนี้ง่ายไป อันนี้ก็ง่ายนะครับ ก็พยายามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆพวกนี้ไม่ค่อยยากอะไรครับ เก็บไปได้ step ต่อมานั่นคือการเคลียร์ part ถามว่าการเคลียร์ part สำหรับสายฟรีสำคัญมากไหมก็บอกอย่างว่ามันมีของรางวัลที่เป็นของฟรีแล้วก็ของเติมฮะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับของรางวัลที่เป็นสายฟรี ส่วนใครที่เป็นสายเติมครับยังไงคุณก็ต้องเก็บ part จนเต็มอยู่แล้ว เพราะว่าภารกิจพวกนี้ของรางวัลที่ตัวละครที่ตัวเกมให้อ่ะค่อนข้างที่จะดี แล้วเราก็จะยังจะได้รับตั๋วทองมาไว้สุ่มตัวละครของเรากันด้วยนะครับเพื่อนๆเลเวล50 ซึ่งมันไม่ยากครับ พยายามดูภารกิจแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นที่ต้องเอาเพชรมากดสิ่งต่อไปครับที่เพื่อนๆควรเก็บนะครับนั่นคือค่าความสำเร็จหรือว่า achievement ต้องบอกว่าของรางวัลส่วนใหญ่มันได้จาก achievement ช่วงแรกค่อนข้างที่เยอะไปกระทั่งเพชรก็ตาม ใครจะดองเพชรไว้รอตู้ต่อไปก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้แบบว่า fix ว่าคุณต้อง สุ่มให้หมดนะฮะ คือคุณจะดองก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเพชรมันจะหาง่ายหรือเปล่านะ ก็สุ่มไว้ก็ได้เดี๋ยวดองไว้ก็ได้นะครับ ก็ดองรอตัวละครที่เราต้องการหรือว่า อยากจะสุ่มเผื่อลุ้นได้ตัวละครเทพๆมาเล่น เพราะยังไงสุดท้ายแล้วคุณก็ลงได้แค่ตัวละครเดียวแหละเอาจริง ที่แบบว่า combo หรือว่า control ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นของในร้านค้าปกติครับ มันจะมีของมาขายรายวัน อันนี้ก็พยายามเก็บซื้อให้หมดนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายเติมก็เดี๋ยวจะมีแพ็คแนะนำใน part ต่อไปนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นระบบที่ตัวเกมได้ทำการ สอนเบื้องต้นอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เราก็สามารถเก็บสะสมกันไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากจะสุ่มหรือว่าอดใจไม่ไหวก็สามารถไปสุ่มได้ครับ อันนี้เราไม่ได้ fix ว่าคุณจะสุ่มไม่ได้นะเว้ยทุกคน คุณจะสุ่มก็ได้ครับ เพราะว่าตัวเกมมันมีตั๋วให้เนาะ หรือว่าคุณจะใช้เพชรในการสุ่ม แต่มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เท่าที่ผมมองเก็บเพชรดองไว้รอตู้ต่อไปจะคุ้มมากกว่านะครับ เพราะว่า เราสุ่ม10ตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้ออกให้เราด้วยดูดิ คือ rate การออกค่อนข้างที่จะเกลือพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมลองสุ่มไปหนักพอสมควรนะ ก็ไม่ได้ตัวละครที่ต้องการเลย เอาเป็นว่าเราดองของในเกมแล้วก็ไว้สุ่มตัวละครที่เป็นตู้ limited ดีกว่านะ ยังไงในตอนนั้นเพื่อนๆน่าจะการันตีได้อีกสักหนึ่งตัวสำหรับ part นี้คงเป็นเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ